สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ Topic วันนี้ยิงกันกระจาย ไปฟัง detail รายละเอียดกันค่ะ สรุปผลฟุตบอล ห้า ลีกดังยุโรปเนี่ยครบทุกคู่เมื่อคืนวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเป็นดังนี้ค่ะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะเบอร์ลีชนะเบรนท์ฟอร์ด สอง ประตูต่อหนึ่งฟูแลมชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ลูตันเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีค่ะไมซ์ชนะโบคุม สอง ประตูต่อศูนย์อูนิโอนเบอร์ลินชนะแวร์เดอร์เบรเมน สอง ประตูต่อหนึ่งโวบวกแพ้เอาบวก หนึ่ง ประตูต่อสามไฮเดนแฮมเสมอบูรุเซียมุนเซนกลัดบัค หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งดามสตั๊กแพ้บาเยิร์นมิวนิก สอง ประตูต่อห้าแฟนไฮแพ้สตุตการ์ด ศูนย์ ประตูต่อสามในส่วนลาลิกาสเปนค่ะเกตาเฟ่ชนะคิโรนา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แอตเลติกบิลเบาชนะอาลาเบส สอง ประตูต่อศูนย์เรอัลมายอร์กาชนะกรานาดา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์โอซาซูนาแพ้เรอัลมาดริด สอง ประตูต่อสี่ในส่วนกาโชเซเรียอาอิตาลีค่ะมอนซาชนะกายารี หนึ่ง ประตูต่อศูนย์อูดิเนเซ่แพ้โตริโน ศูนย์ ประตูต่อสองซาแลนิตานาแพ้เลเซ่ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งโฟซิโนเน่แพ้ลาซิโอ สอง ประตูต่อสามและลีกเอิงฝรั่งเศสค่ะน้องส์เนี่ยแพ้ซาบรุก หนึ่ง ประตูต่อสามลองแพ้นิส หนึ่ง ประตูต่อสามค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ